สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับช่วงเย็นนี้นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเซลบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ ส่วนสาขาที่บีกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็คือสาขาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ ลูกค้าเส้นออกไปอุบลอำนาจเจริญนะคะ อยู่กมที่ 6 ตรงข้ามปตทบ้านดำพานั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจรุ่นไหนอยากได้แบบไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาทางไลฟ์สดได้เลยนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็เป็นเต็นท์รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะคะรถใช้แล้วคุณภาพดีนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถยนต์หรือรถเก๋งรถกระบะนะคะไว้ใช้งานนะคะ สามารถแวะมาชมรถที่หน้าร้านของเราก่อนได้นะคะรถมีให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็สามารถออกรถกับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะเพียงแค่มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นโปรออกรถ0 บาทฟรีดาวน์นะคะฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้ของเราก็ยังมีเช่นเคยนะคะ และไม่พอนะคะที่ร้านเราก็ยังมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน และยังมีโปรโมชั่นคืนทุน 100,000 บาทให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะโปรโมชั่นของเรามีแต่โปรโมชั่นดีๆมากมายเลยราคารถก็ถูกด้วยนะคะลูกค้าผ่อนสบายฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทราคาถูกนะคะรถสวยๆเลยที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถยนต์ไว้ใช้งานนะคะก่อนช่วงปีใหม่นี้นะคะรีบเตรียมเอกสารเข้ามาทำสัญญาจองรถไว้ก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ตอนนี้ก็คือยอด คือ ถ้าท่านใดอยากได้รถไว้ใช้ก่อนปีใหม่นะคะก็ต้องรีบเข้ามาทำสัญญาจองไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้งานจะเยอะหน่อยนิดนึงนะคะลูกค้าถ้าลูกค้ามาช้านะคะเดี๋ยวทางไฟแนนซ์เขาจะปิด ปีใหม่ก่อนนะคะแล้วลูกค้าจะไม่ได้รถไปใช้งานทันปีใหม่นั่นเองนะคะถ้าหากลูกค้าท่านใดอยากได้รถไปใช้งานทันปีใหม่ก็ต้องรีบเลยนะคะรีบเตรียมเอกสารเข้ามาทำสัญญาได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามีรถให้เลือกมากกว่า300คันไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะตอนเดียว รถคอกนะคะหรือว่ารถSUV 7 ที่นั่งหรือรถตู้เราก็มีเช่นกันนะคะอยากได้แบบไหนก็เข้ามาเลือกมาดูมาชมก่อนได้นะคะที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราสาขาตรงข้ามปตทบ้านดำพานั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะบีจะพามาชมเป็นรถเก๋งราคาถูกๆนะคะที่เข้ามาใหม่ผ่อนสบายๆกันไปเลยนะคะลูกค้าจะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยนะคะ ตามมาชมที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นนิสสันอัลเมร่านั่นเองนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้เป็นตัวนิสสันอัลเมร่าเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.2 นั่นเองนะคะเป็นตัว E ระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2012 หรือว่าปีพศ 2555 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะลูกค้า <coughs> สำหรับอัลเมร่าคันนี้เป็นอัลเมร่าสีดำนั่นเองนะคะลูกค้า คันนี้ก็จะมาพร้อมตัวตาไฟหน้าหลอดไส้นะคะเป็นตัวตาไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะมาพร้อมกระจังหน้าสีเงินนะคะ เป็นตัวชุบสีเงินนะคะกระจังหน้า สวยๆกันไปเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวมือเปิดประตูนะคะทั้ง4บานนะคะก็จะเป็นตัวมือเปิดประตูตัว มือเปิดแต่งชุบครอบโครเมียมสีเงินนั่นเองนะคะ สำหรับด้านหลังตัวรถของนิสสันอัลเมร่าก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะลูกค้า สวยงามถูกใจลูกค้ากันไหมคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น ตัวเครื่องยนต์เบนซินฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งทางซ้ายของตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันคันนี้ก็จะเป็นตัวชุดแต่งครอบโครเมียมชุบสีเงินสวยๆเรียบร้อยเลยนะคะ ไปดูที่ภายในตัวรถกันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเราก็ติดคิ้วให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นตัว E นั่นเองนะคะสำหรับตัว E ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะตัวเบาะภายในนะคะก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำค่ะสีดำแดงนั่นเองนะคะลูกค้าเป็นสีเดียวกันทั้งคันเลยนะคะเป็นโทนเดียวกันทั้งคัน ส่วนตัวคอนโซลตรงกลางนะคะคันนี้จะมาพร้อม คอนโซลที่มาด้วยโทนสีดำเป็นระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะลูกค้า สำหรับอัลเมร่าคันนี้ก็จะมีช่องวางขวดวางแก้วน้ำเยอะแยะเลยนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมพวงมาลัย power ที่มาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กด้วยนะคะมีแอร์แบ็กด้วย แล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะคะกุญแจรีโมทกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยแล้วก็เครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้แล้วก็สามารถเสียบสาย AUX ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วิทยุก็สามารถเล่นได้นะคะ AM FM คอนโซลด้านหน้าจะมาด้วยโทนสีดำนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะลูกค้า ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะลูกค้าช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ก็อยากได้ค่างวดถูกๆผ่อนสบายๆก็แนะนำเป็นคันนี้เลยเพราะว่าคันนี้ราคาขายของเราเราขายถูกมากๆเลยนะคะลูกค้าราคาขายเราขายเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะราคาขายเพียงแค่ 199,000 บาทเป็นตัวนิสสันอัลเมร่า 1.2 E Auto รถปีคศ รถปีคศ 2012 หรือว่าปีพศ 2555 นั่นเองนะคะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยราคาเพียงแค่ 199,000 บาทนะคะได้เป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ค่างวดก็จะผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับใครที่มองหารถราคาถูกๆนะคะเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยราคาเพียง 199,000 บาทนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่างวดผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าถ้าหากท่านใดที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ
นี่คือค่ารถในเงี้ยคิว
เดี๋ยวมาดูต่อเป็นคันถัดไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มองหานะคะรถเก๋งนะคะ ราคาถูกๆนะคะ แล้วก็เป็นตัว5ประตูนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคันนี้ก็จะเป็นตัว Nissan March 1.2e นั่นเองนะคะเป็นระบบเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมไม่นั่นเช้งแล้วนะคะลูกค้าตัว เป็นโฉมใหม่นั่นเองนะคะ เป็นตัวรถสีขาวระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2011 หรือว่าปีพศ 2555 นั่นเองนะคะ คันนี้ราคาขายก็ถูกมากๆเลยนะคะได้พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งด้วยนะคะ
เชฟพูดเหลือคันเดียวแม่นบ่
คันนี้นะคะไฟหน้าก็จะเป็นตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะคะเป็นตัวไฟหน้าหลอดไฟนั่นเองกระจังหน้าก็จะเป็นตัวโฉมเมนันเชงกระจังหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้จะเป็นตัวล้อแม็ก แต่งซิ่งแบบนี้เลยนะคะลูกค้า สีตามใน ไลฟ์สดเลยนะคะลูกค้าสีเดียวกันเลยนะคะคันนี้จะเป็นตัวแม็กขอบ15นะคะขนาดตัวยาง 195/55 นั่นเองนะคะลูกค้าคันนี้จะเป็นตัวน็อต4รูนะคะตัวน็อตคันนี้ก็ใส่ตัวน็อตแต่งสีน้ำเงินให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับตัวด้านหลังตัวรถนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยเพราะว่าคันนี้จะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนั่นเองนะคะลูกค้าเป็นตัว5ประตูเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.2 นะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดตัวหลังด้านหลังตัวรถให้ดูนะคะ เป็นตัว5ประตูนะคะส่วนตัวเบาะนะคะสามารถพับลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้า แบบนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าดึงขึ้นมาก็ สามารถเป็นเบาะนั่งได้หรือว่าถ้าพับลงไปก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะคะ สำหรับภายในนะคะคันนี้ภายในก็จะมาพร้อมเบาะกำมะหยี่สีดำคาดด้ายสีดำทั้งคันนะคะคอนโซลภายในจะมาด้วยโทนสีดำนะคะ ส่วนตัวกุญแจนะคะคันนี้จะเป็นตัวกุญแจรีโมทกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วก็คันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะคะถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กแล้วก็พวงมาลัย power ระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงสามารถเล่น CD MP3 ได้วิทยุ AM FM ได้นะคะแล้วก็สามารถเสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะลูกค้า สำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ 1.2e เป็นโฉมเมนันเชงโฉมใหม่นั่นเองนะคะลูกค้าเป็นรถเกียร์ออโต้สีขาวรถปีคศ 2011 หรือว่าปีพศ 2555 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาขายเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าราคานี้ได้พร้อมล้อแม็กซิ่งยางซิ่งที่อยู่ในตัวรถนี้ไปด้วยเลยนะคะได้พร้อมล้อแม็กไปเลยราคาเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีจัดได้เต็มก็รับโปรโมชั่นออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ไปได้เลยฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้ด้วยนะคะค่างวดเพียง ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ
ไม่รู้ว่าหน้าไหนสด
เดี๋ยวเรามาดูเป็นคันต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองมาดูเป็นแบรนด์ Mazda กันขอโทษค่ะลองมาดูเป็นแบรนด์ Toyota กันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Vios 1.5e Auto นั่นเองนะคะคันนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.5 นะคะลูกค้า ตัวรถสีขาวระบบเกียร์ออโต้ รถปีคศ 2008 หรือว่าปีพศ 2552 นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคันนี้ก็ จะมาพร้อม ตัวตาไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัวตาไฟหน้าหลอดไส้หรือว่าตัวตาไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองนะคะตัวกระจังหน้าคันนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้า3ชั้นแบบนี้เลยนะคะตามที่เห็นในไลฟ์สดเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าชุบโครเมียมสีเงินสวยๆเลยนะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวโลโก้โตโยต้าเลย แล้วมาดูต่อกันที่แม็กนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งเลยนะคะ สำหรับแม็กนี้จะเป็นตัวแม็กขอบ 15 นั่นเองนะคะลูกค้า ส่วนคันนี้นะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว E ตัวรองท็อปไปเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมตัวกุญแจรีโมทนะคะ ภายในก็จะมาด้วยโทนสีครีมดำนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ คันนี้จะเป็นตัวเบาะสีครีมคาดด้ายสีครีมเป็นเบาะกำมะหยี่ทั้งคันนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะมาด้วยโทนสีครีมดำนั่นเองนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างซ้ายขวาคันนี้เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ เป็นตัวกุญแจรีโมท พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ สำหรับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะคะ คันนี้จะมาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าเลย ระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำเทานะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงของเราสามารถเล่น CD MP3 ได้วิทยุ AM FM ได้นะคะ แล้วก็สามารถ เสียบ USB ได้นะคะ สำหรับ Vios รุ่นนี้นะคะ เรือนไมล์จะอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยินราคาแล้วจะตกใจมากๆเลยนะคะ คันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตัวรถนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำเป็นตัว Toyota Hilux Vios อ๋อขอโทษค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น <laughs> ขออภัยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ เป็นตัว E ตัวรองท็อป เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.5 นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ ย้ำนะคะ คันนี้เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.5 รถปีคศ 2008 นะคะ หรือว่าปีพศ 2552 นั่นเองนะคะ ราคาขายคันนี้เราขายเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะ ราคานี้ฟังไม่ผิดนะคะ 199,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบเตรียมเอกสารเข้ามาทำสัญญาจองเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ราคานี้ได้พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่ง ยางซิ่ง แบบที่บีพาชมไปเมื่อสักครู่สวยๆไปเลยนะคะ ราคาเพียง 199,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัว E ตัวรองท็อปด้วยระบบเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวแบรนด์โตโยต้าแบบนี้ไปเลยนะคะ ราคาเพียง 199,000 บาท ออกรถ0บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้นะคะ ค่างวดจะผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ 3,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ใครมาก่อนมีสิทธิ์จับจองเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ลูกค้ารีบเตรียมเอกสารเข้ามาจองรถได้เลยนะคะ กันต่อที่ คันถัดไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเป็นแบรนด์ฟอร์ดกันบ้างนะคะรถเก๋งแบรนด์ฟอร์ดจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเราตามมาชมเลย ใครที่มองหาอยู่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นตัว Ford Fiesta 1.6 นั่นเองนะคะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ
สาขาสองเอามาถ่ายตรงเนี้ย
สำหรับคันนี้จะเป็นตัวสปอร์ตเลยนะคะเป็นตัว Ford Fiesta 1.6 Sport นะคะ คันนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเลยนะคะ สีส้มสวยๆแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะในไลฟ์นี้เลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2010 เลยนะคะหรือว่าปีพศ 2554 นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าได้ยินราคาแล้วก็จะตกใจเช่นกันนะคะลูกค้ารถสวยขนาดนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าราคาจะถูกขนาดนี้นะคะ ก่อนที่จะฟังราคานะคะเดี๋ยวเรามาดู ความสวยภายนอกภายในตัวรถก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็โลโก้ด้านหน้าจะเขียนคำว่า Ford นั่นเองนะคะด้านหน้าตรงกลาง ตัวโลโก้ Ford นะคะก็จะเป็นตัวโลโก้สีน้ำเงิน นั่นเองนะคะส่วนตัวไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็นตาไฟหน้าคู่หน้านะคะเป็นตัวไฟหน้าหลอดไส้หรือว่าไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็ก ด้วยนะคะ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแม็กขนาดไหนขนาดขอบเท่าไหร่นะคะคันนี้เป็นขนาดยาง 195/55 ตัวแม็กเป็นตัวแม็กขอบ 15 นั่นเองนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจก ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลย สำหรับคันนี้นะคะตัวฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถนะคะ คันนี้ด้านหลังตัวรถจะมาพร้อม เซ็นเซอร์หลัง3จุดเลยนะคะ1 2แล้วก็3นั่นเองนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กตัว5ประตูนั่นเองนะคะ มาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ตัวกุญแจคันนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนั่นเองนะคะ สำหรับภายในคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวเบาะหนังสีดำคาดด้ายสีดำนั่นเองนะคะ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ
ตะพง บอกเขารับลูกค้าแน่ บอกเขารับลูกค้าแน่
ส่วนกระจกมองข้างซ้ายขวาคันนี้นะคะ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นระบบพับไฟฟ้านั่นเอง จะอยู่ฝั่งประตูด้านข้างคนขับนะคะสำหรับตัว
ซีวิคขาวมีไหม
ปรับไฟฟ้า ซีวิคขาวเดี๋ยวบีดูให้นะคะ
นั่นมั้ง
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ลูกค้าสักครู่นะคะ ตัวพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power ที่มาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับ Ford Fiesta คันนี้นะคะ กระจกเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้ แล้วก็สามารถ เชื่อมเล่นเรดิโอวิทยุเสียบสาย AUX หรือว่าบลูทูธสมาร์ทโฟนได้นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกนั่นเองนะคะ ส่วนระบบแอร์คันนี้จะเป็นระบบแอร์ AC นะคะ เป็น ระบบแอร์ AC แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ระบบแอร์ฮีเตอร์นะคะ มีแอร์ร้อนแอร์เย็นนะคะ สำหรับหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ก็บางทีจำเป็นต้องใช้นะคะสำหรับตัวฮีเตอร์แอร์ร้อนนั่นเองนะคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Ford Fiesta เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.6 นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้เป็นตัว สำหรับราคานะคะคันนี้ราคาขายของเราเราขายเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะคันนี้ราคาเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้พร้อมล้อแม็ก สวยๆที่อยู่ในตัวรถไปด้วยเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออกรถ0บาทฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้ค่างวดผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถเก๋งผ่อนสบายๆฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 บาทออกรถ0บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดผ่านกล่องข้อความเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ Honda Civic สีขาวกันนะคะ ตามที่ลูกค้า request เข้ามานะคะในไลฟ์สด มีคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ Honda Civic สีขาวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Honda Civic 1.8e นะคะ เป็นตัว Navi ด้วยนะคะ ลูกค้าระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ตัวรถเป็นตัวรถสีขาวระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2009 หรือว่าปีพศ 2552 นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวตาไฟหน้าเป็นตัวตาไฟหน้าหลอดไส้ไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กแบบนี้เลย ตัวแม็กคันนี้นะคะจะเป็นตัวแม็กขนาด คันนี้เป็นตัวล้อแม็ก ขนาดขอบ 18 นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวสเกิร์ตด้านข้าง ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ใส่คิ้ว ที่ประตูนะคะ ทั้ง 4 บานให้แล้วเรียบร้อยเช่นกัน ส่วนด้านหลังตัวรถนะคะคันนี้ด้านหลังตัวรถก็จะมีเซ็นเซอร์ถึง 3 จุดเลยนะคะ เซ็นเซอร์ เตือนนั่นเองนะคะลูกค้า เวลาที่เราจะถอยนั่นเองนะคะ ก็จะสะดวกสบายง่ายขึ้น แล้วก็กุญแจคันนี้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะ ภายในก็จะมาพร้อมเบาะหนังสีดำคาดด้ายสีดำนะคะ ระบบเกียร์ออโต้พวงมาลัย power ที่มาพร้อมพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาคันนี้จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นระบบพับไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ ส่วนเรือนไมล์คันนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวพวงมาลัยนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงก็มีหน้าจอมาด้วยนะคะ มาพร้อมหน้าจอเครื่องเสียงเลย เครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้นะคะ แล้วก็สามารถเล่นวิทยุ AM FM ได้เสียบสาย AUX USB ได้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ก็จะมีตัว ไฟเลี้ยวนะคะ ที่หูกระจกด้วยนั่นเองนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำเป็นตัว Honda Civic 1.8e เป็นตัวระบบนำทางด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ เป็นตัวเนวิมีระบบนำทางในตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ รถปีคศ 2009 หรือว่าปีพศ 2552 นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวรถสีขาวเลยนะคะ ราคาขายเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ จัดได้เต็มก็รับโปรโมชั่นออกรถ0บาทฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้ด้วยนะคะ ราคาเพียง 299,000 บาทออกรถ0บาทฟรีดาวน์ค่างวดจะผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหา Honda Civic อยู่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นตัว Honda Civic เกียร์ออโต้สีขาวตัว E มีระบบนำทางเนวิด้วย ออกรถ0บาทผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ที่กล่องข้อความเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวบีจะให้แอดมินแจ้งรายละเอียดในการออกรถให้ แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมมาในการออกรถนะคะ ลูกค้าทำอาชีพใดสามารถออกรถได้หรือเปล่าก็ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับช่วงเย็นวันนี้บีก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาพบกัน ไลฟ์สดอีกทีก็พรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้เช่นเคยนะคะไลฟ์สดให้ลูกค้าชมทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ หรือถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกไม่ว่างชมผ่านทางไลฟ์สดนะคะ ก็ ดูผ่านทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะคะ ช่อง YouTube สะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถดูได้สำหรับลูกค้าที่มองหารถอยู่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ พิมพ์เข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสมยงคาร์เซ็นเตอร์ภาษาไทยก็จะขึ้นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถไลฟ์ สามารถย้อนดูได้เลยนะคะ ว่ามีรถคันไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราก็จะทำเป็นคลิป ให้ชมผ่านทางช่อง YouTube นะคะ ส่วนตัวบีวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ